สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านเป่าหวยครับ เป็นไงครับหวยฮานอย รู้สึกว่าจะแตกอยู่นะครับ 1991 ถ้าใครกลับก็ถูกนะครับ มาลุ้นต่อกันเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ แนวทางฮานอยนะครับ สามนอยเด้อสามนอยนะครับสามนอย ใครถูกมาก็ดีใจด้วยนะครับ1991ที่กลับกัน ด้วยความเคารพนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับโควิด -19 มาแล้วเด้อ ดูแลสุขภาพดีนะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พิเศษ ปกติซื้อหวยอย่าลืมกลับนะด้วยครับ ทุกท่าน VIP นะครับ VIP เพิ่งเลิกจากงานมาครับทำงานนะครับ ชีวิตของเรา ชีวิตมนุษย์เงินเดือนเนาะหาเช้ากินค่ำนะครับ เด่นนะครับ เด่น7กับ2ผมมันช่องเล็กครับ ยอดซับก็อยู่แค่170กว่า ไม่เคยถึงไม่ได้จะถึง200 300ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ท่านถูกหวยนะครับ7ก็ประกอบด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์หน่อยเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกลับด้วยนะครับผม เด่น7กับ2อย่าลืมนะครับ7227นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับ เทมา วันที่26นะครับ12ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ และขอบคุณมิตรภาพกัลยาณมิตรนะครับที่เสียสละมารับชมให้ผมนะครับ อ่านออกไหมครับ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ เอาละครับผมจะมาก่อนจะจากลานะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับ3หน่วยพิเศษปกติ VIP นะครับผมเด่น7กับ2นะครับ7ก็คือ70 71 73 76 20 21 23 26นะครับประจำวันที่26เดือน12 63นะครับดูแลสุขภาพดีนะครับ อย่าลืมนะครับ7227ทุกอย่างไปกลับนะครับวิ่งลูดเจาะได้นะครับ3หน่อยนะครับวิ่งลูดเจาะ กลับด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียสละเวลามีค่ามารับชมให้ผมช่องเล็กๆถ้าทุกท่านภาวนาให้ท่านถูกหวยนะครับที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพดีนะครับผม ถูกมาบาทเดียวสลึงเดียวผมไปเอานะครับ โควิด -19 มาแล้วนะครับผมดูแลสุขภาพดีด้วยอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมไปไหนมาไหนเดินทางก็ปลอดภัยปีใหม่ มาแล้วใกล้ถึงปีใหม่แล้วก็ อยากบอกว่าสวัสดีครับปีใหม่นะครับ Happy New Year นะครับผม Merry Christmas นะครับ Merry Christmas อย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดหลายครับอย่า ชีวิตนี้อย่าไปคิดอย่างมีอย่างมากมายอย่าไปคิดหลายเด้อ กดติดตามให้เด้อครับขอบคุณนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับถ้าใครกดติดตามให้ผมรักทุกท่านนะครับ